ใช้เทวาเทวดาแม่พระ
วันนี้เป็นวันที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะคะ และเป็นเกียรติ จากท่านผู้บริหารบริษัทแพนดอร่าโปรดักชั่นจำกัดนะคะ ที่ได้เติมฝันให้กับโรงเรียนบ้านโพนพระของเรา โดยการสนับสนุนงบประมาณจำนวน 1 ล้านบาท ในการสร้างอาคารเรียน 3 ห้องเรียน 2 ห้องสุขาขนาด 10.5 คูณ 27 เมตรนะคะ คืออาคารเป็น 3 ห้องเรียนนะคะ ประวัติความเป็นมาของโรงเรียนบ้านโพนพระ โรงเรียนบ้านโพนพระก่อตั้ง เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2496 โดย
ก็เป็นผู้อาวุโสในการ ได้เชิญนะครับเทพไทยเทวา ตลอดทั้งนะครับ เจ้าอินทร์เจ้าพรหมนะครับแม่พระธรณีอยู่ที่แห่งนี้นะครับได้มาเป็นสักขีพยานในการก่อสร้างอาคารเรียนแพนดอร่าแห่งนี้ นะครับ ผู้ที่นำกล่าวก็จะได้อัญเชิญเสร็จแล้วก็จะได้เชิญท่านประธานตลอดทั้งแขกผู้มีเกียรติได้จุดธูปนะครับจุดธูปเสร็จแล้วก็จะได้ปักธูป นะครับ ปักธูปเสร็จแล้วก็จะได้เชิญประธานนะครับ ไปที่หลุมเสาเอกนะครับเพื่อที่จะได้วางข้าวตอกดอกไม้เพื่อเป็นสิริมงคลจากนั้นพ่อพราหมณ์ก็จะได้พาพวกเราได้นำพิธีในการลงเสาเอกคือยกเสาเอกนะครับเป็นอันดับต่อไปนะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับ ช่วงเวลาในขณะนี้นะครับพระสงฆ์ก็สวดนะครับทำพิธีในการถอน นะครับ ซึ่งเป็นพิธีหนึ่ง
ข้ามไปได้วะล่ะปู
นะครับ ได้รับความเมตตา นะครับจากท่านพระครูวาทีธรรมวัฒน์เจ้าคณะตำบลโคกคอนธรรมยศ ได้รับความเมตตาจากท่านพระครูนะครับใบตีกาสราวุธเอกธรรมโมเจ้าวาดวัดป่าราชสามัคคีพร้อมคณะสงฆ์ทั้งสองรูปรวมเป็นสี่รูป ได้รับความเมตตาจากท่านนะครับเป็นองค์พิจารณาในการสวดตาดินกระทั่งนะครับสวดถอนนะครับก็พวกเราก็ ถือปฏิบัตินะครับตั้งแต่โบราณนะครับซึ่งมีความเชื่อในการที่เราจะดำเนินการก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นบ้านอาคารสถานที่นะครับทาง พระสงฆ์ก็จะได้ให้พรนะครับ ครับ เสร็จแล้วเชิญเจ้าภาพกลับมานั่งที่เดิมครับเตรียมรับพรนะครับ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพ
เพ สายะ นันทาภิวัฑฒโน เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชยาสุ ชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก
ได้นำธูปนะครับ เชิญครับท่านนายก ครับผม ปักเสียบเลยครับ ผลไม้เลยครับ เชิญครับ พี่น้องชาวบ้านโพนพระทุกท่านนะครับ หลังจากนะครับ ประธานสาธารณเกียรติได้นะครับโรยข้าวตอกดอกไม้แล้วนะครับ ท่านกลับมานั่งที่เดิม หลังจากท่านกลับมานั่งที่เดิมแล้วครับ ผมขอเรียนเชิญนะครับ ผลหมากรากไม้ครับ ปักเลยนะครับ ปักเลยนะครับ ผลหมากรากไม้ที่อยู่ตรงนี้ปักเลยครับ ครับ เชิญครับ เชิญนะครับ เชิญครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ ทุกท่านนะครับ ทุกท่านนะครับ เชิญ
เอามัดแม่ พ่อมัดแม่ เอามัด พ่อมัด
แล้วว่า แล้วว่า
บอกให้โยซอยเพิ่น
เจ้าสิไปมีสมเพิ่นได้อยู่หวา เอาวะ
ผู้หมู่ตีนี่บ่
โอ้ย มันบ่มีนั่นนี่ มันบ่ดังปานใดเนาะ
บ่ เอาวันสู่ลูกสักละ ข้าไม่ตากปล่อยของเงินของคำนี่เนาะ
ใส่มัด มัดไปทา เดี๋ยวถึงเวลาประธานมันจะมายก
แต่บ่มักแต่หม่องอยู่ซุมกินเย็นนั่นล่ะ ค้านเนี่ยยกเฮือน ค้านดีดไหม
เป็นหยัง
อยู่ซุมกินเย็น
นอนแม่ลูกแล้ว
แต่ว่าในน้ำท่วม แต่ว่าน้ำซึม
บ่มักอยู่ซุมกินเย็น ดีดเย็นเฮือนนั่นล่ะ
ตัวม่อนแล้วว่าบ่มัก
อยู่ซุม
มันอยู่ซุม
เดี๋ยวเพิ่นขอยก
อ้าวยก
ได้เวลาแล้ว
เอ
ไม่คำใส่ เป็นหน้าที่ของ
เสาสุดท้ายไซโยเด้ออย่าลืม
เอาวันพ่อแม่ไล่นี่บ่ เอาวันฝ่ายเขาย่องนี่บ่ เอาวันข้องเก้ากำนี่บ่ เอาวันค่ำเก้าปุงกับวันอยู่ซุ่มกินเย็นนำกันนี่เนาะ
มา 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 เอาวันนี้แม่มา
เสียงบ่ดังปานใดนั่น
อะไร อะไรนั่นนี่ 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 เตรียมการเรียกตั้ง
ไป ไป ไป
ไฟเสียบไม้ ไฟเสียบไม้เด้อ ไม้ ไม้ ไม้
โย โย ไซโย
ไม้ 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 ไม้เพิ่นไม้
เออ บ่ได้ยากหรอก ของเขาว่ากินให้เพิ่น บ่ได้จัดการ
ขันตีนไว้ก็อยู่นั่นตัว
สไลด์ตัว